ยน่ยงมหนี่ยีหยังนมขนมเออแบปะแซใสยำมือยีงล่ะยังโอ้ยยังยยู่ในนี่เลยี่โอ้มนี่ปนันลูกพีงูโอ้ยนางย้มกันกัว่างูเวยมึงอะฉลาดนี่ตีมากินนั่นหม่นมน้ำน้ำมากินหมอน้ำเพลงเปิดบ่อล่มยัง บ่ไปตีมีแมตงใส่ฮะเป็นยังก็บอไปเป็นยังือบอไปรม่ใส่ไปยุ่งอะไนอนนเี๋ยยังนเปโต๊ะปังหมูมันเอะม้มันมี่หมูไรโอเคเป็นยังือบอไปหว่มันตีกระเถือนมันมึงเป็นยังือบอไปไอ้นกไก่กิงเออมันเปนตีนไก่เด้อยตีนผาเด้อย โม่ใส่ตีนไก่ใส่ตีนหมาไปเลยเอาคือข้าโจโง่กระรึมเจมส์ดิเอาน้าโอ้ขื่นใจปะเลี้ยวเลี้ยวหามันยังยงไรแก่ไอ้เลี้ยวหามันยังยงยี่แก่จะกลมด่ากันสิไม่ไม่ต้อกคืนเนาะเฮ้ เดบของพี่ฮะงัวงัวไม่อย่างเดียวนั่งอ่วมกันกับวากันงัวยงฮะเงอียงไก่อียงให้นายยังกัแตียไก่ตีนไก่เออตีนไก่ป้งอียงไก่ไก่บ่ไปกะทืมันไปเไปกะทืมันหละกคอนเห็นมา mời chào dư luận tại em phụ đành hoa hạnh chào hạnh hoa hạnh hoa hạnh hoa hạnh nhỉ, hạnh hoa ngọt, hoa hạnh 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 hoa สงถามกระเทียงเจ <c oughs> ย่อเจอตีนี่ยังอ่ะเจย์เียนเขียวฮัน<า>ก<อ>นี่น่ะเลมนี่นะ่ะเจอตีนแพะหแเหรอขวาเจอตีนปาไว้ป๋าพอดสตีนมึงเน oh, <no. S 1> ี่ยเอาาจอบกินเยเอ้มซื้อละไม่ห้นุกนํา <c oughs> ว่กคุไปเลยเออเม่ได้ไปเลยไปพิดน้์ณจรจริงเออ